เอางี้ดีกว่าพี่ผมขอแบบเด็ดๆเลยได้ไหมแบบพระเอกพระเอกของมันเลยดีกว่า
อ่าเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังเลยประมาณสัก สาม ตัวเด็ดๆของเราเลยแล้วกัน
อ่ะสักสามอันเนี่ย
นะครับ คือตัวแรกเนี่ยเป็นสาหร่ายใต้ทะเลลึกจากประเทศฝรั่งเศส ชื่อ Sculpventure สาหร่ายตัวนี้เนี่ยมีคุณสมบัติพิเศษคือต่อต้านอนุมูลอิสระ
อืม
แล้วก็สามารถที่จะซ่อมเสริมเซลล์ของเราเนี่ยซึ่งมันเกิดอาการ
อืมครับ
อ่าแพ้
ล้า
ใช่ครับอ่อนล้าหรือว่าเกิดปัญหาอะไรกับผิวเราเนี่ยมันจะฟื้นฟูให้ได้เป็นอย่างดี
อืม ก็น่าก็จะใสขึ้นนะนะพูดถึงว่าอ่าครับครับ
ใช่ครับถูกต้องครับแล้วก็เปปไทด์ต่างๆ เรานำมาจากประเทศญี่ปุ่นนะครับที่ผมเล่าให้ฟังไปเบื้องต้นแล้ว
อืม ไอที่เรา กินกินกันนะเนี่ย
อ่าใช่ใช่ครับเนี่ยผมเล่าให้ฟังไปเบื้องต้นแล้วว่ามันสามารถที่จะฟื้นฟู
อ๋อครับ ครับผมครับ
แล้วก็ยังช่วยยกกระชับผิวหน้าเราให้เหมือนกับเป็นการทำศัลยกรรมโบท็อกซ์คือมันจะยกหน้าเราเนี่ยให้ดีขึ้น
อ่า โอ้โห
นะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเป็นตัวที่เรานำมาใช้กับสารกันแดดครีมกันแดดของเรา
ครับ
เป็น nano เทคโนโลยีที่นำเข้ามาจากประเทศสหรัฐอเมริกา ตัวนี้เนี่ยเป็นตัวใหม่
อืม
แล้วก็เป็นรูปแบบของครีมกันแดดแบบใหม่ ซึ่งผมอยากแนะนำให้หลาย ๆ คนเนี่ยได้รู้จัก แล้วก็ได้ได้ลองสัมผัสกับเขาดู
อืม
เนื้อครีมของเขาจะนิ่มมาก
คือไม่ไม่เหนียวเหนอะหนะใช่ไหมเพราะว่า nano นี่พอคำ
ไม่เหนียวครับ
nano ขึ้นมาปุ๊บมันต้องเป็นอะไรที่ละเอียดแล้วล่ะ
ใช่ครับ
ทาปุ๊บมันจะต้องแบบ
มันจะต้องซึม
อ่า
ซึมแล้วก็ช่วยเคลือบผิวโดยที่ทำให้ผิวเราเนี่ยยังหายใจได้
แล้วยากันแดดนี่มันมันมีข้อเสียที่ว่ามันจะต้องเหนียวเหนอะหนะอะไรเงี้ยพี่
อ่าผมบอกได้เลยว่า Mars ของเราเนี่ยไม่ไม่มีคำว่าเหนียวเหนอะหนะ
สักเท่าไหร่ฮะเอส
นะครับ
พี เอฟ นี่สักเท่าไหร่
เอสพี เอฟ ของเรา หกสิบ นะครับกันได้
หกสิบไม่เหนียวก็บ้าแล้ว
ครับ อ้าวถูกต้องคุณลองสัมผัสดูนะครับ เดี๋ยวคุณเก่งลองดูแล้วเดี๋ยวเราไปเล่าให้
โอ้ยผมทาสิบห้าก็เหนอะแล้วพี่
คุณผู้ชมฟัง อ่าผมบอกได้เลยกล้าบอกรับประกันเลยนะครับว่าของเราเนี่ย
โอ้โหมา resolution หกสิบ
หกสิบ กันได้ทั้ง ยู วี เอ ยู วี บี โดยที่ตัวนี้มีคุณสมบัติพิเศษอีกอย่างหนึ่งคือไม่เก็บกักความร้อนไว้ที่ผิวหน้าของเราเลย
มันมี U ยู วี เอ U โอ้โห
ถูกต้องครับ แล้วผมจะบอกให้นะครับว่าปกติแล้วเนี่ยอ่าการที่ใช้ครีมกันแดดที่ไม่ถูกต้อง
ครับ
มันเป็นการกักความร้อนเอาไว้ที่ผิวหน้าของเราเอง
นี่ผมรู้สึกแย่แล้วนะ
<laughs> ตัวนี้เนี่ยจะทำให้คนหลาย ๆ คนที่ที่ปรึกษาแล้วก็ได้ลองใช้ผลิตภัณฑ์ของเราแล้วเนี่ยเล่าให้ฟังนะฮะว่า
ครับ อ๋อ
ปัญหาส่วนมากเลยของคนไทยเราเนี่ยคือเป็นฝ้า
อืมกระฝ้า
นะครับ กระฝ้าใช่ครับ
ย่น
ถูกต้องครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้คุณมีทางเลือกใหม่แล้วนะ
อ่า
ลองสัมผัสกับเขาดูอะครับ
อืมหมายถึงผลิตภัณฑ์ของ Marsresolution ทั้งระบบเลย
ใช่ ใช่ครับ
ซึ่งมีครีม
ครีม Absolute Omni
omni
ครับอ่า Recovery Sunscreen นี่คือครีมกันแดด
อือหือครับ
คุณภาพสูง
สองละ
นะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งสำหรับอ่าทุกคนที่มีปัญหาเกี่ยวกับดวงตาคล้ำ เป็นริ้วรอยรอบดวงตานะฮะ มนุษย์กลางคืน ตรงนี้ผมขอแนะนำเลย Intelligent Eye Gel เป็นเป็น
มัน มนุษย์กลางคืน
<laughs> เป็นเจลชนิดที่สามารถที่จะสัมผัสได้ตั้งแต่ครั้งแรกเลยที่คุณได้ลองใช้ คุณจะรู้สึกเลยว่ามันเย็นโดยที่ไม่มีแอลกอฮอล์
<laughs> ผมขอสักหลอดได้ไหมตัวนี้
อ่าเอาตรงนี้เดี๋ยวผมจัดให้
อ่า
<laughs> แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับผมขอฝากไว้นิดนึงว่าหลายๆ feedback ที่มีกลับมาสำหรับลูกค้าด้วยแล้วก็หลายๆคนที่ได้สัมผัสได้ลองใช้รู้จักกับ
ครับ
Mars Resolution แล้วเนี่ยก็จะเล่าให้เราฟังหลายๆอย่างว่าก่อนที่จะใช้เนี่ยทุกคนจะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของริ้วรอยฝ้ากระแล้วก็ที่สำคัญคือความหมองคล้ำของใบหน้าเนื่องจากแสงแดด
อืม โอ้โหเดี๋ยวก่อนนี่แสดงว่าเราดูแลลูกค้าเราดีนะ คือเรามีฮอตไลน์อย่างนี้ด้วยเหรอ
อ่าถูกต้องครับเรามี
คือมีอะไรก็โทรมา
สามารถ
ทำไมครีมมันหมดเร็วจัง ทำไมอะไรอย่างเงี้ยแบบ
<laughs> ครับเราตรงนี้
มีคนมีคนคอยตอบคำถามเรา แล้วก็คอยช่วยเราว่าเอออะไรทาก่อนทาหลังหรือสรรพคุณมันมันควรจะเป็นอย่างที่พูดหรือเปล่า
มี ครับ
อะไรแบบนี้ด้วย
ตรงนี้มีครับเราเราจะต้องมีการ
มันก็ครบนะ
คือพูดง่ายๆต้องให้ความมั่นใจกับกับผู้บริโภคพูดกันตรงๆเลยดีกว่านะครับว่าก่อนที่ทุกคนจะเปลี่ยนพฤติกรรมการใช้เนี่ย
ครับ ถาม ถามจริงๆเหรอมีคนโทรมาบ่นมั้ยเนี่ย
ครับ เอ่อถามว่าบ่นไหมไม่มีหรอกครับเพียงแต่เขาจะโทรมาถามว่าการพฤติกรรมการใช้ของเขาเนี่ยเขาจะทำยังไงดีบางทีมีครีมเก่ายังไม่หมดแล้วก็อยากจะลองของใหม่ซึ่งจริงๆผมขอแนะนำนิดนึงนะครับว่าปกติแล้วเนี่ยถ้าเรามีครีมตัวไหนที่เรายังใช้อยู่คุณลองใช้ตัวนั้นแล้วคุณหยุดสักพักหนึ่งแล้วลองใช้ของเราดูนะครับ
อืม อืม
หรือว่าถ้าหากว่าจะลองลองสลับใช้เพราะของเราเนี่ยไม่มีเวลาที่ให้เลือก
ครับ เกี่ยวไหมครับว่าหน้าเรามันจะดื้อยาอะไรประมาณนี้
ถามว่าเกี่ยวไหม
เพื่อให้สภาพผิวเราได้ปรับพร้อมรับสิ่งใหม่ อย่างนี้ป่ะ
จริงๆก็ผมอยากจะแนะนำว่าถ้าหากว่าคุณสามารถที่จะใช้ครีมของคุณไปแล้วสักระยะหนึ่งแล้วมาเริ่มของเราเนี่ยมันจะเป็นการเปรียบเทียบให้เห็นได้ชัดเจนว่า
ครับ อ๋อครับ
สิ่งแตกต่างที่คุณจะได้รับเนี่ยมันคืออะไรนะฮะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ยผมขอแจ้งให้ทราบนิดนึงว่าครีมของเราเนี่ยได้รับการรับรองมาจากกระทรวงสาธารณสุขนะครับมีอย.
อืม ครับ อย.
ครับมีอย.มีไอเอสโอเก้าพันหนึ่ง
นี่แหละผมว่าทุกคนจะอุ่นใจก็ก็ไอ้ตรงนี้แหละเพราะบางทีเราไม่มั่นใจ
ครับ
เอ๊ะนี่มันไปทากับ Animal Planet อะไรที่ไหนมาหรือเปล่ามันจะ
อาถูกต้อง
ใช่ไหมว่ามันจะ
ครับ
เข้ากับคนหรือเปล่าอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ครับเพราะว่า
คือเรามีคนรับรองตรงนี้ก็
ฮะเรามีเรามี
สบายใจ
จี เอ็ม พี ไอ เอส โอ เก้าพันหนึ่ง สองพัน นะซึ่งตรงนี้เนี่ยมันเป็นการการันตี
พูดอีกทีเหมือนไหมเนี่ย
ถูกต้องมี จี เอ็ม พี ไอ เอส โอ เก้าพันหนึ่ง สองพัน
เก่งนะเนี่ย
นะ
เก่งนะเนี่ย
นะฮะแล้วตรงนี้เนี่ยผมขอรับรับประกันว่าหลายๆคนที่ได้รับได้สัมผัสกับเขาแล้วเนี่ยไม่ผิดหวังนะฮะแล้วทุกคนก็เหมือนกับขอบคุณในสิ่งที่เราเราตั้งใจอยากจะมอบสิ่งดีๆให้กับพวกเขานะฮะแล้วที่สำคัญเนี่ยผมขอฝากนิดนึงว่ามันเป็นโอกาสที่เราอยากจะแนะนำสินค้าตัวใหม่
โอเค ครับผม ครับ อืม ครับ
Mars Resolution ตัวนี้ให้กับหลายๆคนได้ลองสัมผัสเขาดูผมหวังว่าทุกคนจะถูกใจแล้วก็จะรักเขานะครับ
อือหือ ก็ผมคงไม่ต้องพูดอะไรมากไปกว่านี้เลยนะครับ เพราะว่า ชอบมากที่พี่น้องใช้คำว่าเขาเพราะว่ามันเหมือนกับเป็นผลิตภัณฑ์ที่เขาอุ้มให้อุ้มมาเกิดเลยว่างั้นดีกว่าเขาไม่เรียกว่ามันเป็นครีมอย่างนั้นมันเป็นครีมนี้แต่เขาเรียกว่าเขาซึ่งแสดงเห็นว่าคุณน้องเนี่ยให้ความใส่ใจในครีมตัวนี้มากๆและก็คงใส่ใจในตัวท่านผู้ชมเหมือนกับที่เขาใส่ใจในตัวของเขาเองเหมือนกันนะครับครับวันนี้ต้องขอขอบคุณคุณน้องมากๆเลยนะครับที่ให้
ครับ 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 ใช่เลยครับ
โอกาสผมได้มาสัมผัสกับแหม
ครับ
omni ผลิตภัณฑ์ของ Marsresolution เต็มระบบขนาดนี้ผมเชื่อว่ามีทั้งเว็บไซต์แล้วก็มีทั้งฮอตไลน์ที่จะคอยตอบคำถามของทุกๆคนนะครับของทุกผู้ชมทางบ้าน
ใช่ครับ ใช่ครับ ครับ
นะยังไงวันนี้ผมโหขอบคุณจริงๆที่ที่ให้โอกาสผมมานะครับไงครับ
โอ้โหด้วยความยินดี ยินดีเลยครับเก่ง
ขอบคุณมากครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
วันนี้ผมต้องลาไปก่อนนะครับแล้วยังไงเดี๋ยวโอกาสหน้ามีผลิตภัณฑ์ใหม่ๆของมาเมื่อไหร่เก่งจะรีบ รีบรายงานเลยดีกว่า
ยินดีครับ
ดีนะครับโอเคครับอย่างงั้นวันนี้
ครับผมแล้วเราพบกัน
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ